สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกันกับครูบอสนะครับในวิชาสุขศึกษานะครับ เดี๋ยวครั้งนี้นะครับ เรานะครับจะมาเรียนในเรื่องของเกมเบ็ดเตล็ดกันต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูบอสเอาเกมมาฝากเพิ่มนะครับ เพื่อเวลานักเรียนนะครับจะเล่น กับผู้ปกครองหรือพี่น้องที่บ้านนะครับ อาจจะมีเกมให้เลือกเล่นเพิ่มขึ้นนะครับ วันนี้มีเกมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนกันครับไปกันเลย
เรามาดูกันในเกมแรกนะครับ นั่นก็คือเกมชักเขย่อนะครับ นักเรียนก็อาจจะคุ้นเคยกับเกมนี้มาแล้วนะครับ แต่ก็อาจจะยังไม่รู้กติกานะครับที่ถูกต้องว่า มีอะไรบ้างนะครับ จุดมุ่งหมายของเกมนี้นะครับ ก็เพื่อความแข็งแรงและความสามัคคีนะครับ อุปกรณ์นะครับที่จะใช้เล่นก็จะมีเชือกยาวนะครับ เชือกยาวผูกผ้าสีแดงไว้กึ่งกลางเชือกนะครับ ผู้เล่นนะครับจะมีมากกว่า2คน แบ่งเป็น2ฝ่ายเท่าๆกันนะครับ แล้วก็การเตรียมนะครับ ก็จะมี 1. แบ่งพื้นที่ ที่จะเล่นนะครับเป็น2ส่วน 2. แบ่งผู้เล่นออกเป็น2ฝ่ายเท่าๆกันนะครับ กติกานะครับมีอยู่ว่า ผู้เล่นแต่ละฝ่ายนะครับ ต้องพยายามดึงส่วนที่ผูกเชือกสีแดงนะครับ ให้ข้ามเข้ามาในเขตแดนของตนเองให้ได้นะครับ ถึงจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ วิธีการเล่นนะครับ เมื่อได้ยิน เสียงสัญญาณนะครับ เริ่มขึ้นให้ผู้เล่นนะครับ ทั้งสองฝ่ายออกแรงดึงเชือก เพื่อจะให้ผ้าสีแดงนะครับ ข้ามมาในฝ่ายของตนนะครับ ถ้าฝ่ายใดนะครับ สามารถดึงผ้าสีแดงข้ามมาในฝ่ายของตนเองได้นะครับ ก็จะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะครับ เกมนี้นะครับ เราก็จะได้ถึงความสามัคคีในหมู่คณะด้วยนะครับ เกมต่อไปนะครับ ชื่อว่าเกมจับหมู่นะครับ เกมจับหมู่นะครับ ไม่ได้จับหมูนะ จุดประสงค์ของเกมนี้นะครับ ก็เพื่อฝึกความคล่องแคล่วว่องไวในการเคลื่อนไหวนะครับ ผู้เล่นก็จะมีตั้งแต่ 8 คนถึง 10 คนนะครับ การเตรียมนะครับ ก็จะมีการ จับสลากนะครับ เลือกผู้นำ1คน กติกามีอยู่ว่า เมื่อผู้นำนะครับ สั่งให้จับหมู่ผู้เล่น หมู่ใดนะครับ จับหมู่ช้าให้ออกจากการเล่นนะครับ และคอยช่วยร้องเพลงและปรบมือนะครับ วิธีการเล่นนะครับ 1. ผู้เล่นยืนเป็นวงกลม หันหน้าเข้าหากัน 2. ผู้เล่นที่เป็นผู้นำนะครับ มายืนตรงกลางวงนะครับทำหน้าที่คอยออกคำสั่งให้ผู้เล่นคนอื่นๆนะครับทำตามเช่น สั่งให้จับหมู่หมู่ละ 2-3 คน หรือ 4 คนนะครับ และสั่งแยกวงหรือสั่งให้วงเข้าที่นะครับ หมู่ใดทำช้าที่สุดนะครับ ให้ออกจากการเล่นแล้วคอยช่วยเพื่อนร้องเพลงและปรบมือให้ผู้อื่นเล่นต่อไปจนกว่าจะจบเกมนะครับ เกมต่อไปนะครับ ชื่อว่าเกมลิงชิงบอลนะครับ จุดมุ่งหมายของเกมนี้นะครับ ก็เพื่อฝึกความคล่องแคล่วว่องไวในการเคลื่อนไหวนะครับ ผู้เล่นนะครับก็จะมีตั้งแต่ 3 คนขึ้นไป ผู้เล่นคนหนึ่งเป็นลิงคอยแย่งชิงบอลนะครับ ที่เหลือนะครับเป็นผู้รับและส่งบอล ไม่ให้ผู้ที่เป็นลิงนะครับมาแตะบอลได้นะครับ การเตรียมตัวนะครับ จับสลากเลือกผู้เป็นลิง 1 คนก่อนนะครับ กติกามีอยู่ว่า ถ้าผู้เล่นที่เป็นลิงนะครับ แตะหรือจับลูกบอลได้จากผู้เล่นคนใดนะครับ ผู้นั้นจะต้องมาเป็นลิงแทน นะครับ วิธีเล่นนะครับ 1. ให้ผู้เล่น ยืนเป็นวงกลมระยะห่างกันพอประมาณนะครับ 2. ผู้เล่นที่เป็นลิงยืนอยู่กลางวงกลมนะครับ 3. ผู้เล่นที่ยืนเป็นวงกลมนะครับ ส่งลูกบอลไปมาหากัน ส่วนผู้ที่เป็นลิงนะครับ จะต้องคอยวิ่งไล่แตะหรือจับลูกบอลให้ได้นะครับ ถ้าผู้ที่เป็นลิงแตะลูกบอลได้จากผู้เล่นคนใดนะครับ ผู้นั้นจะต้องมาเป็นลิงแทนนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ เกมนี้นะครับเราก็จะได้ถึงความคล่องแคล่วว่องไวในการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเกมน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ นักเรียนเคยเล่นกันไหมครับ เกมนี้นะครับมีจุดมุ่งหมายนะครับ เพื่อฝึกกล้ามเนื้อขานะครับ และความคล่องแคล่วว่องไวในการเคลื่อนไหวนะครับ วิธีเล่นเกมนี้นะครับ ก็จะใช้ผู้เล่นนะครับ ตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปนะครับ โดยเลือกผู้เล่น 1 คนให้เป็นคนออกคำสั่ง ส่วนผู้เล่นที่เหลือนะครับ คอยฟังคำสั่งและพยายามปฏิบัติให้เร็วนะครับ และถูกต้องเมื่อได้ยินคำสั่ง น้ำขึ้น ให้ทุกคนนะครับ รีบนั่งลงนะครับ และคำสั่งน้ำลง ให้ทุกคนรีบลุกขึ้นนะครับ ใครปฏิบัติไม่ถูกต้องหรือช้าที่สุดนะครับ จะต้องออกจากการเล่น ผู้เล่นที่เหลือคนสุดท้ายนะครับ จะเป็นผู้ชนะนะครับผม ต่อไปนะครับ เกมสุดท้ายที่ครูบอสจะแนะนำให้นะครับ นั่นก็คือเกม ขี่ม้าโยนบอลนะครับ วิธีการเล่นนะครับ 1. แบ่งผู้เล่นเป็น2ฝ่ายนะครับ คือฝ่ายม้าและก็ ฝ่ายผู้ขี่ม้านะครับ 2. เริ่มเล่นนะครับ ให้ฝ่ายม้านะครับ ไปยืนที่มุมแต่ละมุมของสี่เหลี่ยมนะครับ ส่วนฝ่ายขี่ม้านะครับ ขึ้นไปขี่บนหลัง ฝ่ายม้านะครับ โยนลูกบอลส่งกันไปส่งกันมานะครับ ไม่ให้ลูกบอลหล่นพื้นนะครับ 3. ถ้าลูกบอลหล่นพื้นนะครับ ฝ่ายผู้ขี่ม้าที่ทำหล่นนะครับ จะต้องลงจากหลังฝ่ายม้านะครับ แล้วรีบวิ่งออกไปนะครับ ก่อนที่ผู้เล่นฝ่ายม้าจะเก็บลูกบอลขว้างใส่ตัวนะครับ ถ้าผู้เล่นฝ่ายขี่ม้านะครับ ถูกลูกบอลขว้างใส่ตัว จะต้องเปลี่ยนเป็นฝ่ายม้าแทนนะครับ ถ้าคนที่ขี่ม้านะครับ โดนลูกบอลที่ผู้เป็นม้านะครับ จับ เขวี้ยงใส่ได้นะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนมาเป็น ม้าแทนนะครับ แล้วคนที่เป็นม้าก็จะเปลี่ยนไปเป็นคนขี่ม้าแทนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ มีเกมหลายเกมที่น่าสนุกเลยใช่ไหมครับน่าเล่นนะฮะ นักเรียนอยู่บ้านนะครับชวนผู้ปกครองชวนพี่ชวนน้องเล่นได้นะครับ แล้วก็เวลาเล่นนะครับ ควรระมัดระวังนะครับ เผื่อว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายต่างๆ ได้นะครับ คราวนี้นะครับครูบอสจะมีข่าวจะมาแจ้งให้นักเรียนทราบนะครับ ว่าอาทิตย์หน้านะครับวันศุกร์หน้าวิชาสุขศึกษานะครับ ในเรื่องอวัยวะภายในร่างกายนะครับ และธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะครับ ก็ขอให้นักเรียนนะครับ เตรียมตัว ทบทวนความรู้นะครับ เพื่อจะมาสอบในอาทิตย์หน้านะครับ วันศุกร์หน้านะครับ ครูบอสก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย